เสียงสัตว์ที่สูญพันธุ์ไปแล้วที่ถูกบันทึกไว้ที่คุณอาจไม่เคยได้ยิน
โอ้ย
โอ้ยไม่ไหวแล้ว
เอาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เฮ้ยเต้นก่อนพี่เต้นก่อนเต้นก่อนเต้นก่อนไม่ไม่ใช่ครับผมเห็นแต่วอกกี้ทอกกี้ อ๋ออยู่กับวอกกี้
อ๋อกด คิว เพื่อเปิด อ๋อเราได้ยิน
มาสีแม่มึง มาสีแม่มึง
โอเครับทราบพี่
ใช้ง่ายภายในสองนาที
เออแต่เมื่อกี้หนอนมันกินใครเข้าไปอ่ะ
ไอพีมึงร้องอุ้ยใช่ไหม
อุ้ย
อุ้ยเลย
เออมีใครยังมีชีวิตบ้าง
ดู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 พี่ดูพี่ดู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  ดูดูดูพี่ดูพี่ดู
อุ้ย
เรียบร้อย
เรียบร้อย
มีใครได้ยินกูไหมเนี่ย
มึงรู้ไหมเมื่อกี้เสียงสุดท้ายที่กูได้ยินเสียงไอพีคืออ่ะแล้วมันก็หายไปเลยไอพีก็ตายพูดว่าอะไรนะพี่
เมื่อกี้มีใครโดนเมื่อกี้
ว่าอุ้ย แล้วก็ไปเลย